เดี๋ยววันนี้เราจะ test ไมค์ตัวนี้กันนะ ซื้อมาแล้ว ยังไม่ได้ลอง test ดูว่ามันได้ไกลแค่ไหน แต่ชาร์จแบตเรียบร้อยไปแล้ว ในนี้มันก็จะมี เราซื้อแบบมันมี Type C มันมีทั้งแบบ2ไมค์และไมค์เดียว เราใช้คนเดียวเราก็เลยเอาไมค์เดียว เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ไปเสียบกับเครื่องที่เราอัดอยู่นี่แหละ แล้วก็ไมค์ตัวนี้ เขาบอกว่าเวลาเสียบปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นตรง เนี่ย ไฟจะขึ้น แล้วเดี๋ยวพอจะใช้ปุ๊บกดไฟมันจะติด เดี๋ยวเราไป test ดูว่ามันจะไกลแค่ไหนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ลองเล่นกันดูเลยจ้า อันนี้คือเครื่องที่เราอัดเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ตัวนี้ นี่ แล้วไมค์ อันนี้นะก็เสียบเข้าไปตรงก้น เสร็จแล้วก็เปิดตรงนี้ นี่มันมีปุ่มเปิดอยู่ข้างหลังนี่กด เห็นป่ะ ไฟแดงค้าง ไฟเขียวค้าง แล้วไมค์ก็จะใช้ได้ เดี๋ยวเราไปดูความไกลของไมค์นะว่ามันจะไกลแค่ไหน โอเค ตอนนี้เสียบไมค์แล้ว เดี๋ยวเราจะลองเอาออกไป เดินดู ตอนนี้ไมค์อยู่เนี่ย โทรศัพท์เครื่องนี้ก็คือเครื่องที่เสียบไมค์นะ เดี๋ยวเราจะออกไป ดูความไกล อันนี้คือเสียงที่ใช้จากไมค์ เดี๋ยวจะลองตั้งดูว่ามันไกลได้แค่ไหน เทสก่อน เดี๋ยวเราจะตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ เห็นไหม แล้วเราจะเดินไปประมาณหนึ่งแล้วดูว่าไมค์จะติด นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เรามาเดินแถวเนี้ย เดี๋ยวยังได้ยินเสียงเราไหม เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะ เนี่ย เดิน เดี๋ยวเราจะเดินมาประมาณ แค่นี้ก็ไกลแล้วนะ ไกลมากอยู่นะ นี่เป็นครั้งแรกที่อยู่ดีๆมาเดินหน้าบ้านคนอื่น โอเค ไกลพอแล้วมั้ง ได้ยินปะ เดินกลับแล้ว น่าจะได้ยินนะ เดี๋ยวเราเทสดู เดี๋ยวเรามาเทสดูว่ามันใช้ได้ปะ ราคานี้ก็ราคา200กว่าบาท ถ้าใช้ได้นี่แบบสุดยอดมาก